สวัสดีคุณผู้ชมรีพอร์ตเตอร์และสวัสดีท่านอธิบดีกรมชลประทานนะคะคุณประพิศ
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
จันมาค่ะวันนี้จะมาชวนท่านอธิบดีพูดคุยเรื่องของโครงการขนาดใหญ่ของกรมชลประทานนะคะที่ ก็มีแผนในการที่จะพัฒนาหรือมีโครงการอะไรขนาดใหญ่ในปีนี้ที่จะมีการดำเนินการบ้างคะ
ครับ คือกรมชลประทานเนี่ยนะครับเราพัฒนาตามแผนของการบริหารจัดการบริหารทรัพยากรน้ำนะครับ จะเห็นว่ามีทั้งโครงการที่พัฒนาแหล่งน้ำ เพิ่มพื้นที่ชลประทาน แล้วก็การป้องกันและบรรเทา ที่เกิดจากน้ำนะครับมันจะมีโครงการต่างๆที่เป็นโครงการขนาดใหญ่ หลายโครงการครับไม่ว่าจะเป็นภาคเหนือนะครับภาคเหนือเนี่ยเช่นโครงการผันน้ำเติมเขื่อนแม่กวงรมธารา นะครับภาคอีสานเนี่ยก็เป็นโครงการพัฒนาลุ่มน้ำห้วยหลวงตอนล่าง นะครับภาคตะวันออกเนี่ยจะมีโครงการอ่างเก็บน้ำคลองโพล้ ส่วนภาคใต้เนี่ยโครงการสำคัญไม่ว่าจะเป็นที่ตรังนะครับที่จังหวัดตรังเนี่ยโครงการระบบระบายแม่น้ำตรังนะครับและที่หาดใหญ่โครงการ เพิ่มประสิทธิภาพของคลองระบายน้ำร.1นะครับหรือว่าคลองภูมินาถดำริ นะครับโครงการที่จังหวัดนครศรีธรรมราชอย่างนี้เป็นต้นนะครับเพราะฉะนั้นจะทุกเกือบทุกภูมิภาคเราจะมีการพัฒนาแหล่งน้ำ เช่นโครงการหลายโครงการที่อยู่ระหว่างดำเนินการเช่นโครงการผาจุกนะครับโครงการ ห้วยสมงนะครับซึ่งปัจจุบันเนี่ยจะเห็นว่าโครงการอ่างเก็บน้ำห้วยสมงเนี่ย อ่างเก็บน้ำเสร็จแล้วนะครับเก็บน้ำได้ประมาณสัก245 ล้าน นะครับ หลังจากเสร็จเนี่ยจะเห็นว่าที่อำเภอกบินบุรีนะครับโดยเฉพาะชุมชนตลาดเก่าเนี่ย น้ำไม่ค่อยท่วมนะครับ ที่จังหวัดปราจีน
ค่ะ
ก็ โรงพยาบาลอำเภอบูเบศ ก็ไม่ต้องซื้อน้ำมาใช้กับเครื่องมือแพทย์อย่างนี้เป็นต้นนะครับเห็นว่าการรักษาระบบนิเวศที่ปราจีนน้ำก็ไม่เค็ม นะ
ปราจีนเจอน้ำท่วมทุกปี
เจอน้ำทุกปีครับแต่ว่าตรงนี้ก็ถือว่ายังไม่เบ็ดเสร็จเนื่องจากว่ามันยังมีอีก2ขาที่ สายน้อยสายใหญ่นะครับก็อยู่ในระหว่างการศึกษาอย่างนี้เป็นต้นนะครับแต่ในขณะเดียวกันเนี่ยก็อยู่ระหว่างดำเนินการในเรื่องของการสร้างระบบส่งน้ำนะครับเห็นว่าโครงการห้วยสมงเนี่ยพื้นที่ประมาณแสนกว่าไร่ วันนี้ก็ไปประมาณสักเกือบ 80% แล้วเนื่องจากว่ามีการปรับเปลี่ยนแบบเนื่องจากไม่สอดคล้องกับพื้นที่ ใน เช่นระบบ สาธารณูปโภคขั้นพื้นฐานเนี่ยของกรมกองต่างๆนะครับเช่นถนน4เลนถนน2เลนขยายเป็น4เลนอย่างนี้เป็นต้นนะครับที่ตัดผ่านหรือว่า สะพานเคยกว้าง10เมตรขยายเป็น20เมตรตอนนี้เราต้องปรับแบบตามนะครับ ในโครงการต่อมาครับโครงการที่เห็นว่าเป็น มีความสำคัญนะครับในเรื่องของการป้องกันน้ำท่วม เช่นที่หาดใหญ่เนี่ย
ค่ะ
ปีนี้ผมมั่นใจนะครับผมพูดได้ 100% นะผมพูดได้เต็มปากว่าปีนี้เนี่ย เราสามารถก่อสร้างโครงการนี้แล้วเสร็จนะครับเดิมจากที่เราระบายน้ำได้ประมาณสัก465 ลูกบาศก์เมตรต่อวินาที นะครับเราขยายให้เป็น 1,200 ลูกบาศก์เมตรต่อวินาทีนะครับ แต่เนื่องจากว่าโครงการหาดใหญ่มีความสำคัญตรงไหน น้ำท่วมครั้งหนึ่งเสียหายเป็นหมื่นล้าน
ค่ะปี 53นะคะ
นะครับ ปี 43 ปี 43 และปี
ปี 43 ปี 53
53 นะครับ
นี่อยู่ทุกเหตุการณ์ค่ะเป็นคนหาดใหญ่เลยรู้ดีว่าเวลาน้ำท่วมหาดใหญ่นี่มันโอ้โหมันแย่มากแต่ว่าในช่วง
ครับ ครับ ครับ
12 ปีที่ผ่านมามันก็มีโครงการที่พัฒนาหลักๆเนี่ย ที่ทำเสร็จไปแล้วแล้วก็ที่ท่านอธิบดีกำลังพูดว่ามันจะมีเพิ่มเติมนี่ยังไงคะ
ครับคือโครงการเพิ่มประสิทธิภาพคลองระบายน้ำร.1เนี่ย จากเดิมที่เราทำเสร็จแล้วนะครับหลังจากนั้นเนี่ยในปี 53 ที่ฝนตกในพื้นที่นะครับหรือว่าฝนตกทางด้านทิศใต้ของหาดใหญ่นะครับเนื่องจากว่ามีคลอง อุตภเปาเนี่ยที่มาจากสะเดานะครับก็ไหลลงมาที่หาดใหญ่ดังนั้นเกินศักยภาพที่คลองนี้รับได้ก็ล้นทำให้ท่วมปี 43 หลังจากนั้นเนี่ยรัฐบาลนะครับ ได้อนุมัติงบประมาณมา 8,000 กว่าล้านเนี่ย ให้มาทำนะครับแต่ในขณะเดียวกันเนื่องจากว่าคลองนี้ค่อนข้างยาวประมาณสัก22 กิโลเมตรก็ได้แบ่งออกเป็น4ช่วง4ตอนนะครับเพื่อทำการให้แล้วเสร็จ โดยเร็ว แต่วันนี้นะครับกรมชลประทานเองก็ได้ มีความตั้งใจมุ่งมั่นที่จะแก้ไขปัญหาให้กับพี่น้อง คน อำเภอหาดใหญ่โดยเฉพาะในพื้นที่ของเทศบาลนะครับแล้วโดยเฉพาะในพื้นที่ของ หมู่บ้านใกล้เคียงพื้นที่ใกล้เคียงเนี่ย ก็ปีนี้นะครับจะเห็นว่าในปี 60 ที่ผ่านมาที่น้ำที่ช่วงปลายปีเนี่ยมีฝนตกมาก ปีนั้นก็เกือบไปนะครับแต่ในขณะนี้ช่วงนั้นเนี่ยเป็นช่วงระหว่างก่อสร้างนะครับ ก็ไปสั่งการนะครับไปสั่งการในพื้นที่เนี่ยให้เปิดบ่อก่อสร้างนะครับในขณะที่เรานำเครื่องสูบน้ำขนาดใหญ่ๆเนี่ยไปช่วยดึงน้ำ ที่ ท้ายคลองร.1เนี่ยเพื่อให้ออกทะเลสาบสงขลาโดยเร็วปีนั้นก็รอดพ้นนะครับแต่ปีนี้เนี่ยโครงการหลักๆของเราทั้ง4ช่วง4ตอนเนี่ย แต่เนื่องจากว่ามันเราเจอปัญหาที่ค่อนข้างล่าช้าเป็นนิดนึงก็คือว่าเจอกับผู้รับจ้างที่มีพฤติกรรมทิ้งงานก็เลยยกเลิกสัญญานะครับแล้วก็จุมทามาทำเองแต่วันนี้ ในปี 65นะครับงบประมาณปี 65 คาดว่าจะแล้วเสร็จ 100% นะครับแล้วก็ใช้การได้ตามวัตถุประสงค์ครับ
โอ้ถ้าเกิดว่าแล้วเสร็จ 100% ใช้การได้วัตถุประสงค์ในลักษณะของการ รับมือกับน้ำท่วมนี่ก็คือมันจะเห็นผลชัดเจนว่ามันจะช่วย save หาดใหญ่หรือว่า save ไม่ให้น้ำท่วมเนี่ย
คือมันช่วย save หาดใหญ่ครับ จากเดิมเนี่ยระบายได้ 465 ลูกบาศก์เมตรต่อวินาทีนะครับก็ระบายได้ 1,200 ลูกบาศก์เมตรต่อวินาทีก็ถือว่าเกินขึ้นมาประมาณ3เท่านะครับรับได้เกินขึ้นมา3เท่า
อืม โอ้ ค่ะ ใช่ค่ะสูงสุดที่เราเคยเจอเรื่องของปริมาณ น้ำ
ก็อยู่ในประมาณนี้ครับ
ประมาณไม่เกินพันเนาะ
ครับประมาณ 1,200
พัน 1,200
ประมาณ 1,200 ถึง 1,600แต่ในขณะเดียวกันที่ผมพูด
อืม อืม
1,200 นี่เฉพาะคลองร .1 แต่ในขณะเดียวกันเรามีคลองอุตภเปาอีกเส้นหนึ่งก็ระบายได้ประมาณ400กว่าเหมือนกันนะครับก็รวมๆก็
ค่ะ อืม
1,600 1,700 ประมาณนี้ครับ
อืมค่ะนั่นก็เป็นโครงการขนาดใหญ่ที่ก็ใช้เวลาหลายปีเหมือนกันในการก่อสร้างแต่พอแล้วเสร็จแล้วมันก็จะเห็นผลอย่างที่ท่านอธิบดีบอก
ครับ หลายปีเหมือนกันครับ ครับ ครับ
นะคะ
อีกโครงการหนึ่งก็คือโครงการระบบระบายแม่น้ำตรังนะครับเห็นว่าในช่วงปีที่ผ่านมาเช่นกันนะครับที่ฝนตกหนักที่ภาคใต้
ค่ะ
ถึงแม้ว่าโครงการนี้ยังสร้างไม่เสร็จ ผมเรียนอย่างนี้ครับว่ากรมชลประทานณวันนี้เนี่ย โครงการใดก็ตามที่อยู่ในระหว่างดำเนินการก่อสร้าง ถ้ามีเหตุการณ์หรือว่ามีสถานการณ์เราจะใช้ประโยชน์จากโครงการต่างๆเหล่านี้
อืม
ใช้เกิดประโยชน์สูงสุดถึงแม้ว่ายังสร้างไม่เสร็จอย่างเช่นที่ตรังยังสร้างไม่เสร็จครับแต่เราก็ใช้ก่อนถึงแม้เรารู้ว่าเราจะผันน้ำไม่ผ่านไปแล้วยากกับการที่จะฟื้นฟูมาเพื่อให้สามารถดำเนินการต่อแต่เราต้องทำครับ
ค่ะ
เนื่องจากว่าเราเป็น หน่วยงานที่ต้อง ก็เรียกว่าบริหารจัดการน้ำเพราะฉะนั้นเครื่องมือที่มีอยู่นะครับใช้ให้เป็นประโยชน์ให้เกิดประโยชน์สูงสุดในขณะเดียวกันเราก็มีเครื่องไม้เครื่องมือเสริมที่เราเตรียมมาแล้วเนี่ยเอาไปช่วยเห็นว่า2 ปีที่ผ่านมาครับที่ตรัง
อืม
ตั้งแต่ ปลาบึกใช่ไหมปลาบึกที่ตรังฝนไม่ตกนะครับ
ใช่ค่ะ ค่ะ
แต่ปีนั้นเนี่ยฝนตกที่นครแต่ต้นน้ำของตรังที่ไปตรังนี้ไปจากเกิดจากนครเกิดจากทุ่งสง
อืม ค่ะ
นะครับเพราะฉะนั้นน้ำที่ทุ่งสงลงไป
อืม
แต่เราก็ใช้คลองผันน้ำของนี้ที่เรายังสร้างไม่เสร็จนะครับเราช่วยก็รอดพ้นครับปีนั้นแต่ปีที่ผ่านมาก็รอดพ้นก็เพราะเราใช้เครื่องมือให้เกิดประโยชน์สูงสุดครับ
อืม อืม อันนั้นเป็นโครงการอะไรนะคะที่ตรัง
เป็นโครงการระบบระบายน้ำแม่น้ำตรัง นะครับ
อืม
แต่ปีนี้นะครับปี65เช่นกันก็คาดว่าจะแล้วเสร็จตามแผนครับ
อืมค่ะ กระเถิบมานิดนึงก็ได้ค่ะพูดถึงนครศรีธรรมราชนะคะก็มาจากตรงต้นน้ำที่เมื่อกี้ก็ส่วนหนึ่งก็ไปตรังแต่ว่านครศรีธรรมราชได้ พวกที่เจอแบบน้ำท่วมทุกปีแล้วก็อย่างเรื่องของโครงการ
คืออย่างนี้ครับที่นครศรีธรรมราชเนี่ยเราเห็นว่านครศรีธรรมราชเนี่ย
ที่ทำ
จะมีปริมาณน้ำท่านี่ประมาณ 8,500 ล้านลูกบาศก์เมตรต่อปีเยอะนะครับ แต่นครศรีธรรมราชเนี่ยน้ำฝนที่ตกนครศรีธรรมราชน้ำเนี่ยก็แจกไปสุราษฎร์นะครับลงไปพัทลุง
ค่ะ
ลงไปตรัง ลงไปสงขลาแต่ในขณะเดียวกันจังหวัดนครศรีธรรมราชเนี่ยจะอยู่ทางทิศตะวันออกของเทือกเขาหลวง
ค่ะ
นะครับเพราะฉะนั้นน้ำจากเทือกเขาหลวงนี่ก่อนลงทะเลนะครับต้องผ่านเมืองเพราะฉะนั้นเมืองนครศรีธรรมราชเราจะมีคลองหลักๆอยู่3คลองซึ่งก็ระบายน้ำสามารถระบายน้ำได้ประมาณสัก268 ลูกบาศก์เมตรต่อวินาทีเท่านั้นเองเพราะฉะนั้นปริมาณน้ำที่มาที่ท่วมเนี่ยประมาณมาถึงประมาณ750 ลูกบาศก์เมตรต่อวินาทีเพราะฉะนั้นน้ำส่วนเกินตรงนี้ที่ทำให้ล้นคลองล้นตลิ่งแล้วก็ส่งผลให้เกิดน้ำท่วม เพราะฉะนั้นกรมชลประทานนะครับในการบริหารจัดการน้ำจริงๆแล้วต้องบริหารตั้งแต่ต้นน้ำต้นน้ำต้องทำอะไรต้องทำที่เก็บครับ ตรงกลางน้ำต้องทำที่หน่วง ปลายน้ำต้องเร่งระบายให้ลงทะเลโดยเร็ว แต่ในขณะเดียวกันภูมิประเทศของนครก็ไม่เอื้อที่จะสร้างอ่างเก็บน้ำด้านบน เพราะฉะนั้นต้องพิจารณาว่าทำยังไงเอาปริมาณน้ำส่วนเกินเนี่ยให้ลงสู่ทะเลก็มีการสร้างคลองอ้อมเมืองนะครับจะเห็นว่า ในโครงการนี้เนี่ย ต้อง ประชาชนที่รับผลกระทบจากการ ที่ต้องกันเขตนะครับต้องจัดซื้อที่ดินเนี่ยค่อนข้างจะมากนะครับจะเห็นว่ากรมชลประทานก็ไม่ได้นิ่งนอนใจนะครับในเรื่องของการสร้างกระบวนการการมีส่วนร่วมแต่วันนี้เนี่ยพี่น้องประชาชนเห็นถึงความสำคัญนะครับเราจัดหาที่ดินได้ครบทุกแปลง นะครับจากที่พี่น้องประชาชนยังก็เรียกว่า ยังไม่ค่อยเห็นด้วยนะครับหรือว่า แต่หลังจากที่เราไปชี้แจงตามความเข้าใจเนี่ยก็เห็นด้วยกับโครงการนะครับจะเห็นว่าวันนี้เนี่ยทุกแปลงนะครับก็ได้จัดการครบทั้งหมดยังเหลือบางรายที่เรายังต้องรีบจ่ายเงินค่าที่ดินให้นะครับหลังจากนั้นเนี่ยก็ต้องเร่งรัดกระบวนการในการดำเนินการก่อสร้างให้แล้วเสร็จโดยเร็วครับ
คาดว่าจะในภายในปีไหนคะ
คือคาดว่าภายในปีไหนก็ต้องพูดเรื่องแผนไว้ก่อนนะครับปีไหนแต่ส่วนในเรื่องของในเรื่องจากพื้นที่นครตรงนี้ด้านโดยเฉพาะสัญญาที่ตอนที่อยู่ใกล้ทะเลนะครับอาจจะเป็นพื้นที่พลุทำค่อนข้างลำบากนะครับตรงนี้ต้องใช้
ค่ะ
เขาเรียกว่าต้องมุ่งมั่นที่จะต้องทำงานก่อสร้างให้แล้วเสร็จโดยเร็วเพราะฉะนั้น ทุกตอนนะครับกรมชลประทานเนี่ยโดยเฉพาะ หัวหน้าโครงการในเรื่องของผู้คุมงานต้องขับเคลื่อน ให้ทางผู้รับจ้างเนี่ยเร่งรัดดำเนินการครับ
ค่ะนั่นก็จะเป็นโครงการ ขนาดใหญ่ที่มีการดำเนินการมาแล้ว แล้วก็แผนในการที่จะผลักดันให้มันแล้วเสร็จเพื่อที่จะให้เกิดประสิทธิภาพในการบริหารจัดการน้ำนะคะ
ครับ ครับ
แต่สำคัญนี่ก็พูดถึงเรื่องของในพื้นที่หาดใหญ่นะคะตรังแล้วก็ที่นครศรีธรรมราชค่ะ
ครับ
นะคะ
คือทุกโครงการของกรมชลประทานนะครับท่านนโยบายของท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์เนี่ยท่านดร.เฉลิมไทยศรีอ่อนนะครับท่านมองว่าในการบริหารจัดการน้ำเนี่ยหรือว่าในการพัฒนาแหล่งน้ำเนี่ยคือให้มองพี่น้อง ประชาชนเนี่ยให้เป็นคนในครอบครัวเดียวกัน มันก็แปลว่าต้องมีการพูดคุยต้องมีการเจรจา ปัญหาเนี่ยท่านบอกว่าปัญหาในยุติและการเจรจาก็ต้องมีการพูดคุยครับเพราะฉะนั้นการพูดคุยตรงนี้เราก็เอานโยบายตรงนี้มาแปลงสู่การปฏิบัติก็คือว่าต้องทำการมีส่วนร่วม ทุกขั้นตอนนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการพัฒนาแหล่งน้ำมาเรื่องของการบริหารจัดการน้ำ
ค่ะ
คนกรมชลทำคนเดียวไม่ได้ครับถ้าไม่ได้รับความร่วมมือของประชาชนทุกภาคส่วนครับ
ค่ะอันนี้ก็ต้องไปทำความเข้าใจประชาชนอย่างมากทีเดียวว่าหลายโครงการขนาดใหญ่ส่วนมากก็แน่นอนก็มีกลุ่มที่ประชาชนที่ไม่เห็นด้วยแล้วก็อาจจะมีการคัดค้านนะคะใน
ครับ
แผนในงานในโครงการต่างๆซึ่งก็อยู่ที่การ
ก็มีทั้งเห็นด้วยมีทั้งเห็นต่างครับแต่สุดท้ายเราต้องไป
ใช่ค่ะ
การทำการมีส่วนร่วมต้องเข้มข้นต้องชี้แจงความเข้าใจกันครับ
ค่ะ ขอบคุณท่านที่นี้ค่ะ
ครับ